สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ
ยันหอมแนม
พี เค โอ ครับ
X
X ZuckerRider ครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยฮะ
ใช่ครับ
ห่างหายไปนานพอดีช่วงนี้มีปัญหาด้านสุขภาพพอดีว่าจะไปเที่ยวนะแต่ว่าครั้งที่แล้วผมเปลี่ยนอ่าอะไรอะไรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไป
เครื่อง
เอส พัน เพราะจริงๆเราเปลี่ยนกันบ่อยเนาะน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนกัน
ใช่
สองสามพันโลเปลี่ยนที
ครับ
แต่ว่าเปลี่ยนบ่อยก็วันนี้จะมาใช้นี่นะฮะ บอกเขาดิพี่อะไร
อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องของ Castrol ครับ
คุณเป็นอะไรพูดปกติดิ
สิบดับเบิลยู ห้าสิบ ครับ เฮ้ย ผู้เพาะเพาะสิ เราจะได้มี เขาเรียกว่าอะไร การเติบโตในหน้าที่การงาน
โอ้โห
Yes
ก็ใช้เป็นคาร์ตอน
Power One Racing ครับ
นั่นนะ
ยังจำชื่อได้ ตอนนั้นเคยเปลี่ยนไปแล้วครับ
ตอนนั้นใส่
เอส พันไง ที่ตอนนั้นที่ไปเปลี่ยน
ไม่ใช่ตอนนั้นใส่ Z แปด
เอ้ย มี เอส พันด้วย ที่ไปเผา ที่ไป Castrol
อ๋อเออใช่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 
ที่พระรามสองอ่ะ คุณจำไม่ได้ ผมมาจำได้หมดอ่ะ
ใช่เปลี่ยนไปสองที่เปลี่ยนไปผมใช้ Castrol ไปสองคันนะก็คือ
ใส่ Z แปดร้อย
S S พันคันหนึ่ง
Z แปดร้อย
แล้วก็ Z แปดร้อยคันหนึ่งแต่ใช้ดีมากเลยฮะมันคือพอเปลี่ยนแล้วเสียงมันนิ่งกิ๊บเลย
เดียวกัน นี่ไง มันดีจนกระทั่งผมต้องสั่งเพื่อมาใส่รถเล็ก
อ๋ออันนี้ อันนี้ใส่มันใส่ได้ทั้งรถเล็กรถใหญ่จากที่ผมดูมาแล้วอ่ะ
อันนี้ จะเป็นเบอร์สิบสี่สิบครับ
จากที่ผมดูมาแล้วของไอพีอ่ะใส่สิบ
เรียกว่าน้องพี
<laughs> น้องพีใส่สิบดับเบิลยู
เออ
สี่สิบ
ใช่ครับ
คือความหนืดมันจะน้อยกว่า
ใส่รถนะใช่
ใช่ไหม ความหนืดมันจะแต่ของผมอะใส่เป็น
สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบครับ
สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะเพราะว่า
บิ๊กไบค์
มันเป็นบิ๊กไบค์แล้วมัน
เราใช้รอบสูง
ใช่ก็เลยสั่ง
มันควรจะต้องหนืดหน่อย
สั่งอันนี้มาสี่ขวดเพื่อ
น่าเป็นตัวใหม่ด้วยเห็นไหม
เพื่อ
ก็เขียนว่าใหม่
อ่าเพื่อเปลี่ยนใส่บิ๊กไบค์
ใช่ครับ
สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ แล้วก็สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เพื่อเปลี่ยนใส่รถเล็กของไอพี
นวัตกรรม ที่แบบว่าเทคโนโลยีจากสนามแข่งอะครับ
นั่นนะ
เพื่อทำให้ เอ่อ มันจะไปเคลือบลูกสูบหรือว่าเป็นชั้นฟิล์มเนี่ยน้ำมันเครื่องของเขาอะครับ
อันนั้น
มันเลยทำให้เรา มั่นใจอะครับ ในการเลือกใช้ Castrol
ไม่ธรรมดา มันมีเทคโนโลยีมันมีเทคโนโลยีเลดดีไลท์นะครับก็เหมือนกับที่ไอพีบอกไปก็คือเป็นชั้นฟิล์มอะไรพวกนั้นแหละแต่เดี๋ยวเราไปลองดูเพราะว่า
เละเลย ใช่ครับ ใช่เป็นน้ำมัน ช่วยลดการเสียดทานในลูกสูบอะไรเงี้ย
อ่าน อ่ะ อ่านฉลากไปมันไม่เท่ากับว่าเราได้ลองจริง
ใช่ อันนี้อ่านได้ตามฉลากเลย
อ่าเดี๋ยวเราไปรอดูของจริงเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะไปลองเปลี่ยนแล้วก็อันนี้ผมครั้งที่แล้วเปลี่ยน Castrol มาแล้วก็ไปใช้น้ำมันเครื่องยี่ห้ออื่นซึ่ง หมายถึงว่าเปลี่ยน Castrol พอเปลี่ยนทีไปลองใช้ยี่ห้ออื่นดูไม่ค่อย work เท่าไหร่
ก็กลับมา Castrol เหมือนเดิม
ก็กลับมา Castrol เลยต้องกลับมา Castrol
ใช่ครับ
ไปฮะงั้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเอง
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเอง
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเอง
ใช่ครับ
เพียวๆไปเอาละ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราก็ได้ช่าง มารื้อรถเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เอาเตรมเตรมเตรม
จากประสบการณ์โดยตรงนะ
เอาเตรมเตรมเตรม
<laughs> เดี๋ยวเราให้พี่ที่รู้จักที่เป็นช่างมืออาชีพมาทำให้เราดีกว่า
อ่ะเยอะติดกันแล้ว เฮ้ย ติดอย่างเงี้ยนะ
เอ้ยเอารีบเร็วนู่นนะเดี๋ยวเขามาเปลี่ยนให้เราแค่ถอด
มันติด
หรือของหรือของอะไรเขา จะได้พิสูจน์สักทีว่าน้ำมันนี้มันดีจริงไหม
รู้สึกจริงๆว่าช่างคนนี้เจ๋งจริง
แต่ว่าจากที่เคยใช้มาก็ work เลยนะราคาเท่าไหร่นะถ้าจะไม่ผิดตอนซื้อมาสี่ร้อย
น่าจะสี่ร้อยหรือห้าร้อย
สาม สามสี่ร้อยสามสี่ร้อยประมาณนั้น
อืม
อ่ะเดี๋ยวรอเปลี่ยนดูใช้สี่ขวดนะเอาแล้วอีกขวดนึงอยู่ไหนวะพี่ อ๋ออีกขวดนึงอยู่ในนี้ ใช้ทั้งหมดสี่ขวดนะ แล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนแล้วนี่ปั๊บ เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวไป test กันดูว่ามันเฟี้ยวป่ะ ก็เดี๋ยวเอาน้ำมันเครื่องออกมาแล้วก็ เดี๋ยวยังไงนะเขาเรียก ใส่น้ำมันเครื่องอ่ะมันต้องเอาน้ำมันเครื่องใส่กรองก่อนใช่ป่ะ
ครับ
เพื่ออะไร แบบให้มัน
ให้มีน้ำมันหล่อเลี้ยงอยู่ในกล่อง
อ๋อให้มันมีน้ำมันอยู่ในกรองก่อนนะ
ว่าใส่แล้วพี่ๆเขาทำให้ดูไงผมก็ใส่ทำตามที่เขาบอก
อืม อืมเห็นเขาทำกันมาอย่างนั้น
ครับ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวเปลี่ยนกรองนะครับกรอง เค แอนด์ เอ็น ของ เอส พัน แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องของ คาเต้าเอาละตอนนี้ ช่างจัด น้ำมันเครื่องเทพเข้าไป หมดไปแล้วสามขวดเหลือขวดสุดท้ายเดี๋ยวเราจะเอาไป test กัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะแซงแบบขี่แบบเครื่องบินอ่ะ
ขี่แบบปลอดภัย
มาดูอ่ะ อ่าปลอดภัยปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่
หมดแล้วฮะทุกขวดหมดแล้วใช่ปะ ก็ เอส พัน นะฮะตาม spec sheet มันใส่สี่ลิตรพอดี
อ่ะ
สี่ลิตรพอดีก็คือ
เป็นตาแมว
สี่ขวดสี่ขวดพอดี
เดี๋ยว คนละลิตร
ใช่ขวดขวดละขวดละหนึ่งลิตร
อ่า
งั้นเราก็พร้อมออกลั่นเดี๋ยวรอช่างประกอบก่อนเพราะว่าถ้า ไอ พี ประกอบน่าจะมีอะไรรูดสักอย่างหนึ่ง
แย่
<laughs> เดี๋ยวรอให้ รุ่นน้องประกอบก่อนนะ
เอาละ หลังจากเปลี่ยน น้ำมันเครื่องเสร็จแล้วไปเดี๋ยวเราออกไป test กัน <coughs> ใส่ถุงมือก่อนนะ พอดีว่า จะอะไรเขาเรียก ให้มันยืดหน่อย เพื่อความปลอดภัยด้วยนะเดี๋ยวนี้ห่วงความปลอดภัย พอดีจะเอาไปลงสนามนะฮะก็ ทั้งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ลองใส่ถุงมือให้มันยืดด้วยไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวออกไปเทสดูว่ามันจะนิ่งอ่ะ จะได้บอกความรู้สึกนะ อืม ก็ ลองฟังเสียงเครื่องแล้วรู้สึกว่าเสียงเครื่องมันจะแบบ เดินเรียบขึ้นนะ แต่มันไม่ไม่มีเสียงแก๊ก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 เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ เหมือนก่อนหน้านั้นที่ใช้น้ำมันเครื่องยี่ห้อเก่านะ ทีนี้ก็เปลี่ยนมาใช้ Castrol Power One ลอง test อัตราเร่งไหมอ๋อใช้ได้เลย คือมันไม่ได้จะทำให้รถ แรงไอเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาจะพูดว่ายังไงดีให้ให้รถมันแรงขึ้นแบบมหาศาลเลยนะแต่มันจะทำให้รถ เหมือนมัน smooth ขึ้นอะแล้วเราเราจะรู้สึกว่ามันแรงขึ้นอะ ทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะ ถ้าใครไม่เชื่อไปลองดู เฮ้ยอย่างนะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยๆอ่ะ สำหรับใครที่เจอรถติดบ่อยๆอ่ะมันช่วยได้เยอะเลยมันช่วยลดอุณหภูมิของเครื่องยนต์อ่ะ บางทีใส่น้ำมันเครื่อง อ่าไม่ค่อยดีอ่ะถ้าใส่น้ำมันเครื่องไม่ค่อยดีอ่ะมันจะ ร้อนนะ ถึงรถมันจะระบายทันแต่มันก็ร้อนอ่ะ เดี๋ยวออกไปเราไปเทสอัตราเร่งแบบสักนิดสักหน่อยกัน อีกอย่างอย่างที่ผมเคยบอกนะก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ที่ราคาไม่สูงมาก สามสี่ร้อยอย่างเงี้ย แต่เปลี่ยนบ่อยๆกับว่าถ้าเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีเดียวขวดละพันลิตรละพันอย่างเงี้ย เราก็ต้อง ถ้าไม่ได้แบบมีเงินเยอะมันก็ต้อง มันก็ต้องแบบว่า นานๆเปลี่ยนทีเนาะ แต่อันนี้ก็คือ เปลี่ยนได้บ่อยๆเลยสองสามพันโลเปลี่ยนทีอย่างผมเนี่ยสามพันโลเปลี่ยนทีสามพันโลเปลี่ยนที มันดีกว่าการที่แบบเราปล่อยนานๆแล้วมาเปลี่ยนนะถึงจะใช้น้ำมันเครื่องแบบที่ว่ามันแพงๆที่ที่เขาว่ามันดีกว่าหรือว่าอะไรก็เถอะ แต่นั้นมันก็เป็นไปตามโบชัวนะแต่ว่าอันเนี้ยมันคือรู้สึกได้ เนี่ยแล้วการเข้าเกียร์มันรู้สึกว่า มันจะลื่นขึ้นเวลาเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันจะแบบไม่มันจะไม่ฝืนเท้าอะรถใครที่มันมี shifter มันจะรู้สึกเลยแบบมันจะรู้สึกว่าเตะแล้วมันนุ่มขึ้นอะ อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่มันรู้สึกเลยอะ เดี๋ยวเราลอง test อัตราเร่งดูตั้งหน่อย เราติดรถ นิดนึงนิดนึง ปื๊ดไป ใช้ได้อยู่อะรู้สึกว่ามันรถมัน วิ่งได้ลื่นแล้วก็ smooth กว่าเดิมใช้ได้เลยแหละ ก็ถือว่าโอเคนะ เฟี้ยว Castrol Power Racing อะไร โอ้ย พอดีจะไปออกทริปนะก็ต้องเปลี่ยนไว้ก่อน จะไปลงสนามไปอะไรกับ เพื่อนๆด้วย service รถไว้ก่อน เอส พันนี่ผมยังไม่เคยเอาลงสนามเลยนะ กลัวเทงนี่หายเลย ถ้าลงแล้วไปล้มเนี่ยโอ้โหน้ำตาไหลอะ อืมซัดสักหน่อย ลองฟังเสียงเครื่องดูอะเสียงใครที่เปลี่ยนแล้วเสียงมันจะไม่เหมือนตอนที่ก่อนเปลี่ยนนะต่างกันเลยอะ ก็ถือว่าดีเลยนะผมว่านะเพราะผมก็ใช้มาสาม สามคันแล้ว Castrol เนี่ย อีกอย่างมันไม่ต้องห่วงนะน้ำมันเครื่องระดับโลก แล้วก็มี คือมันมีชื่อเสียงการันตีอยู่แล้ว เวลารถขี่รถลื่นๆมันคนละอารมณ์กับ ขี่รถที่แบบเดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียงเดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียงเลยนะ มันทำให้เราขี่แล้วมั่นใจกว่า ขนาดในซอย ลื่นๆ ก็ใครที่สนใจ น้ำมันเครื่อง Castrol Power One Racing นะก็ลองติดต่อไปได้ที่ศูนย์บริการ Castrol Bike Point ใกล้ๆบ้านแหละหรือถ้า ไม่มีก็ Lazada กับ Shopee มีหมดวันนี้ไปละ บ๊ายบาย